สวัสดีครับ เจอกับไทยจัง เฮ้ย ไม่มีอะไรทำครับ นี่ มารับจ้างปลูกมันสำปะหลังครับ เปล่าเปล่าบอบอบอ
ถ้า
เพชรบูรณ์อากาศร้อน ก็เลยมาตากพัดลม ว้าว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 เท่าไหร่นะ
สูงหนึ่งร้อยเมตร
สูงร้อยเมตร
ความรัศมีสี่เมตร เอ้ยไม่ใช่ความโตของพื้นฐานอะสี่เมตร ต้นมันอะเส้นศูนย์กลางสี่เมตร
เส้นผ่าศูนย์กลางสี่เมตร
ใช่
อืม
ไม่ใช่ลำต้นไอ้คุณนาย
เออ
ใบพัดใบพัดนี่สองเมตรห้า
นี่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 
นี่ใบพัดที่ใหญ่สุดในโลก
เย้ นี่ครับ
สองเมตรห้ายังไงล่ะกูพี่น่ะสูงเมตรแปดแล้ว
อ่าพัดลม นี่นี่นี่พัดลม พัดลมแห่งชาติ
พัดลมที่ใหญ่สุดในโลก
ใช่
รถเก๋งเข้าได้หนึ่งคัน
นี่มันตกห้าสิบเมตรเลยนะครับ นี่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 
ยาวห้าสิบเมตร
ใช่ใช่ นึกว่าเรือลุมน้ำลุงป้อม
ไม่ใช่ ลุงป้อมขายไปแล้ว
อ่ะ อันนี้มีเครื่องยนต์
อ่า
ไอของลุงป้อมไม่มีเครื่องยนต์
อ่า
โอ้โห
ลมพัดดีมากครับอากาศร้อน
ใช่ โน่น
อีโก้
โน่น ใช่
อีโก้คา
กี่รอบเนี่ย นับให้หน่อยสิในนาทีนึงกี่รอบ
โอ้ย อ่ามันหมุนรอบหนึ่งอ่ะ
<laughs> ไทยจังเฮ้ยเจ้าแนว
มัน มันทดรอบมาพันสี่ร้อย
นู่นครับ พันสี่ร้อยเหรอ
อ่าพันสี่ร้อยรอบต่อรอบ
เทือกเขาเทือกทั้งหมดเลยครับนู่นครับ
อ่าเยอะมากเลยทั้งหมด
โอ้โห จริงๆแล้วเข้าใจว่าเป็นเหล็กมาตลอดนะครับ แต่จริงๆเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ นี่ครับ
เออ
อ่าเขาเขาห้ามไม่ให้เข้านะครับ
แต่เราเข้า
แต่เราจะเข้านะครับ โอ้โห เสียงก้องมากเลย นี่ นี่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 ดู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 ข้างในมีอะไรบ้าง
ข้างในเป็นโปร่งเปล่าๆนั่นแหละก็ไม่มีอะไร
ไฟเบอร์กลาส โอ้ แล้วมันขันน็อตไปหมดแล้ว
ก็ไม่ให้เปิดนะถ้าเกิดแล้วมึงจะเข้าไปซี่กันข้างใน
นั่นน่ะสิ ใช่ อือหือ
ในนั้นก็สายล่อฟ้า
อ๋อนี่นี่นี่โอ้ ทราบ
สายล่อมันไงเวลาฟ้าผ่าปลายมันไปลงเสา
ใช่ ใช่ ล่อมันเลย จังจังจังใช่ นี่ฮะ โอ้โห
โอ้ใบพัดที่ใหญ่สุดในโลกครับ
สุดยอดครับ นึกว่าขี้ปลาวาฬครับ นี่ครับ ดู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 
ไอ้นั่นไม่ใช่ที่ประวาน
นี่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  สำหรับใครไม่เคยเห็นนะครับ เชิญดูนะครับนี่โคตรใหญ่เลยนะครับ
เดินดูเดินตลาดเลยครับ
อ่าเดี๋ยวจะพาเดินนะครับ หอบแห้งๆเลยนะฮะ
ไอ้ข้าว
อืม ว้าว อืม เทพสถิตนะครับ ชัยภูมินะครับ อืม นี่ฮะ เป็นพลังงานสะอาดนะครับ ได้จากพลังงานลมนะครับ มาก ยาวมาก ยาวมากจริง ห้าสิบเมตรได้ ดูฮะ อันนี้นะครับ ถ้ามองเห็นไปทางนู้นนะครับ ทุกต้นที่ ปั่นลมนะฮะ แล้วก็จะมี หม้อแปลง เพื่อแปลงไฟฟ้าอีกที สูงเท่าไหร่นะ
ร้อยเมตร
เจ้านายเคยขึ้นไปเหรอ
เคยขึ้นแล้ว
ตอแหลชิบหาย
เอ้าตอนที่สองมันนอนน่ะ
ใช่ไหม มีคนจังไรบอกว่า เส้นผ่าศูนย์กลาง
สี่
เสาสี่เมตร
อ่า
สูงร้อยเมตร
มันค่อยหุบไปเรื่อย
เออเออใช่ใช่ใช่เพราะว่าเคยเคยดูว่าใบพัดลมมันห้าสิบเมตรใช่ห้าสิบเมตรกว่าๆใช่
มันค่อยหุบไปด้วย อ่า ก็ไม่สูงร้อยเมตรได้ไงนั่นยังไม่ถึงต้นกลางจากกลางมาพื้นก็ห้าสิบเมตรก็เป็นร้อยเมตร
ใช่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 เทพสถิตนะครับเทพสถิตนะครับ มาไม่ให้อายเขาครับว่าทำไมสาวๆชอบมาอยู่มุมนี้นะครับ จริงๆแล้วอ๋อมุมนี้นี่นี่นี่ถ่ายนี่ดอกไม้หนุ่มหล่อพัดลม บายบาย